สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ ครูหลุยก็จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านอีกแล้วนะคะ เล่มนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเล่มอ่านออกเขียนได้ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มที่ 1 กันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มบทที่ 1 นะคะ บทที่ 1 สระอา สระอา คุณป้า ปาปาป้า สระอา ปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋า คุณป้า อ่านซ้ำอีกรอบนะคะ คุณป้า ปาปาป้า สระอา ปาป้า มีกบตัวใหญ่ ในกระเป๋า คุณป้า ได้ไหมคะเด็กๆ อ่านซ้ำหลายๆรอบนะคะ เด็กๆจะได้อ่านคล่องๆนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 5 ให้อ่านว่ากอากา กามา กอไก่ ผสมกับสระอา อ่านว่ากา กออากา กามา นออานา กามานา ตออาตา ตามานา หออาหา กามาหาตา ชออาชา ราชา มออามา ราชา มาหาตา เด็กๆสังเกตภาพไปด้วยนะคะ แล้วก็อ่านซ้ำอีกรอบค่ะ กออากา กามา นออานา กามานา ตออาตา ตามานา หออาหา กามาหาตา ชออาชา ราชา มออามา ราชา มาหาตา ต่อไปหน้าที่ 6 นะคะ หัดอ่านแล้วระบายสี คำแรก คำว่า กา กออา กา เด็กๆก็ระบายภาพกานะคะ คำที่สอง ลออา ลา อ่านว่าลา คำที่สาม ตออา ตา อ่านว่าตา ระบายสีให้สวยงามทั้ง3ภาพเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน กอไก่ บวกกับสระอา ได้คำว่ากา กออา กา เด็กๆก็เขียนคำว่ากา กอไก่กับสระอานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดู ก อา กา เขียนให้เต็มบรรทัด เขียนให้สวยๆนะคะ คำต่อไป ตอ อา ตา มอ อา มา เขียนคำว่ามา ตอ อา ขออภัยค่ะ ปอ อา ปา เขียนคำว่าปา ยอ อา ยา เขียนคำว่ายา ขอไข่บวกกับสระอา ขอ อา ขา เขียนคำว่าขา รอ อา รา เขียนคำว่ารา หอ อา หา เขียนคำว่าหา งอ อา งา เขียนคำว่างา ฝอ อา ฝา เขียนคำว่าฝา ทอ อา ทา เขียนคำว่าทา และคำสุดท้าย ชอช้าง บวกกับสระอา ได้คำว่าชา ชอ อา ชา เด็กๆก็เขียนคำว่า ชา เก่งมากค่ะ ต่อไป หน้าที่ 7 นะคะ นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันดังตัวอย่าง เขาให้ตัวอย่างมาแล้วข้อหนึ่งนะคะ คำว่าฝาบวกกับคำว่ากา เกิดคำใหม่เรียกคำนี้ว่าอ่านคำว่า ฝากาค่ะ ดูภาพนะคะ ภาพฝากาแสดงว่าคำนี้ต้องเขียนคำว่า ฝากา คำที่สอง คำว่ารา บวกกับคำว่าชา เกิดคำว่า ราชา นักเรียนก็เขียนคำว่า ราชานะคะ รออารา ชออาชา เป็นอันเสร็จข้อ2ดูภาพประกอบนะคะ ต่อไปคำต่อไป คำว่า ดา ดออาดา บวกกับคำว่ารา รออารา เกิดคำใหม่คือคำว่า ดารานั่นเองนะคะ ดูภาพประกอบนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่า ดาราลงไป คำสุดท้ายคำว่า ทา ทออาทา บวกกับคำว่า ยา ยออายา เกิดคำใหม่คำว่าอะไรคะ ดูภาพประกอบค่ะ เขากำลังทายา แสดงว่าคำนี้ เราต้องเขียนคำว่า ทายานั่นเอง ต่อไปค่ะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงใต้ภาพดังตัวอย่าง ข้อนี้เหมือนเดิม มี ตัวอย่างมาให้ดูอีกแล้วนะคะ เด็กๆต้องอ่านคำศัพท์ฝั่งซ้าย ให้ได้ก่อนนะคะ คำแรก ภาพอะไรคะ ภาพตาถูกต้องคำนี้ต้องอ่านว่า ตา คำที่สองสะกดเลยค่ะ รออารา คออาคา ราคา เห็นจำนวนเงินไหมคะ ราคา เงินมีราคานะคะ ต่อไปสอนชี้ไปที่ฝากา แสดงว่าคำนี้อ่านว่า ฝากา ถูกต้องค่ะ ต่อไปภาพลา คำนี้อ่านว่า ลา ต่อไปคำว่า ทายา ทออาทา ยออายา ทายา คำสุดท้ายค่ะฤาษีกำลังไล่มนต์ไล่คาถา แสดงว่าคำนี้อ่านว่า คาถา เก่งมากค่ะ เราก็เลือกคำที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ มาเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง คำแรกฝากาใช่ไหมคะ สอนชี้มาที่ฝากา แสดงว่าเราก็เลือกคำว่าฝากามาเขียนตรงช่องว่างนะคะคำไหนที่เด็กเลือกมาเขียนแล้วก็ขีดทับก็คือขีดกากบาทออกนะคะ แสดงว่าเราเลือกคำนั้นมาแล้ว คำที่สองข้อสองภาพอะไรคะ ภาพนี้เลยก็เอาคำนี้มาเขียนคาถา ข้อสาม อะไรคะภาพนี้ภาพเหมือนกันเลย เอาคำนี้มาเขียนตรงนี้นะคะ ราคา ข้อสี่ค่ะ ภาพดวงตา แสดงว่าต้องเอาคำว่าตามาเขียนตรงนี้นะคะ ข้อห้าคำว่าอะไรคะคำว่าลา ถูกต้องค่ะ อันสุดท้าย ภาพอะไรคะ ภาพกำลังทายา แสดงว่า ข้อนี้ต้องเขียนคำว่าทายา เสร็จไปแล้วหน้า7ทำได้ไหมคะ ง่ายมากเลยเนาะ ต่อไปเลยค่ะ ถึงหน้าที่8กันแล้วนะคะ หน้านี้เราก็อ่านคำสั่งเหมือนเดิมค่ะ หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสี ระบายสีอะไรคะ ระบายสีดาว แสดงว่าเด็กๆต้องอ่าน3รอบนะคะ รอบแรกก็ระบายไปดาวหนึ่ง รอบที่2ก็ระบายอีกดาวหนึ่ง รอบที่3ระบายอีกดาวหนึ่ง เด็กๆจะต้องอ่านครบทั้ง3รอบ จะได้ดาวทั้ง3ดวงมานะคะ เด็กๆเริ่มรอบแรกกันเลยค่ะ กามา ทายา มาหา ฝากา ยาชา มานา หาตา ขากา ตามา ลามา คาถา ราคา ดารา ราชา พามา ขาตา เมื่ออ่านรอบแรกเสร็จ เด็กๆก็ระบายดาวนะคะ สีอะไรก็ได้ สีตามใจชอบนะคะ มาเริ่มรอบที่2เด็กๆถึงจะต้องระบายดาวดวงที่2นะคะ แต่คุณครูจะพาอ่าน2รอบนะคะ มาเริ่มรอบที่2ค่ะ กามา ทายา มาหา ฝากา ยาชา มานา หาตา ขากา ตามา ลามา คาถา ราคา ดารา ราชา พามา ขาตา เราก็จบไปแล้ว2รอบ รอบที่3ให้เด็กๆอ่านเองนะคะ แล้วก็ระบายดาวดวงที่3ต่อไปข้อต่อไปให้เด็กๆลากเส้นหาทางพาแมวไปจับหนูหน่อยสิคะเด็กๆเนี่ยเห็นไหมคะนี่หนูนี่ก็คือเจ้าแมวเหมียวสีเหลืองของเรา เด็กๆก็ลากเส้น ที่ไม่มีอะไรขีดขั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นทางไปหาเจ้าแมวเหมียวนั่นเองเด็กๆก็ลากไปนะคะ ลากไปจนกว่าจะเจอตัวแมวตัวหนูนะคะน่าปิ้งโก้เจอแล้วนะคะ เด็กๆลากเองนะคะจะใช้สีลากหรือดินสอลากคุณครูว่าใช้สีลากมันจะเห็นชัดเจนนะคะจะสวยงามด้วยเนาะ อ้าวบทที่2ต่อกันเลยเอาไวมากถึงบทที่2แล้ว บทที่2สระอี สระอี ผีตัวดำ มีผีในห้องนี้ ดูดีดีผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี นะเห็นผีไหมคะผีกำลังเข้ามาในห้องเด็กอ่านซ้ำกัน2รอบ3รอบนะคะเอาอีกรอบนะคะ ผีตัวดำ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี อ่านรอบที่2พอรอบที่3เด็กๆอ่านเองนะคะ ต่อไปเรามาถึงหน้าที่10กันแล้วนะคะหน้าที่10ให้อ่านผออีผี ผีมา ผอพึ่งกับสระอีอ่านว่าผี ผออีผี ผีมา สออีสี ผีมาหาตาสี ดออีดี ตาสี ตาดี มออีมี ผีมีขา สองขา ตออีตี ตาสี ตีผี ทออีที ตาสี ตีผี สองที สนุกไหมคะเด็กๆให้เด็กๆอ่านแล้วก็สังเกตภาพไปด้วยนะคะ อ่านทวนอีกรอบนะคะ ผออีผี ผีมา สออีสี ผีมาหาตาสี ตออีดี ตาสี ตาดี มออีมี ผีมีขาสองขา ตออีตี ตาสี ตีผี ทออีที ตาสี ตีผี สองที สนุกไหมคะเด็กๆ อ่านซ้ำอีกรอบเป็น3รอบนะคะ ต่อไปเริ่มหน้าที่ 11 กันเลยค่ะ หน้าที่ 11 หัดอ่านแล้วระบายสี ภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพผีนั่นเอง แสดงว่าคำนี้ต้องอ่านว่า ผี ขออี ผี ต่อไป สออี สี ต่อไป ตออี ตี ระบายสีไปด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยๆนะคะ ต่อไป เขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน ผอผึ้งกับสระอี อ่านว่า ผี ขออี ผี เด็กๆก็เขียนตามรอยนี้นะคะ เขียนคำว่า ผี ขอ อี เขียนให้สวยๆนะคะ ขออี ผี ต่อไป คำว่า รอ อี รี รอเรือกับสระอี อ่านว่า รี เด็กๆก็เขียนคำว่ารีไป ต่อไป สอ อี สี ดอ อี ดี ตอ อี ตี จอ อี จี วอ อี วี ตอ อี ซี ชอ อี ชี ทอ อี ที ปอ อี ปี มอ อี มี พอทำกันได้ไหมคะ มาถึงหน้าที่ 12 นะคะ อ่านคำสั่งเหมือนเดิมค่ะ นำคำที่กำหนดให้ เขียนเรียงกันดังตัวอย่าง แล้วหัดอ่าน เห็นไหมคะ ตัวอย่าง คำว่าผีบวกกับคำว่ามา เกิดคำว่าผีมา เด็กๆก็เขียนคำว่าผีมาลงไปนะคะ ต่อไป ทา คำว่าทา บวกกับคำว่าสี สออีสี ได้คำว่าทาสี เก่งมากค่ะ เด็กๆก็เขียนคำว่า ทาสีลงไปนะคะ ทออา ทา สออีสี ก็เขียนคำว่าทาสีลงไป คำต่อไปคำว่า ปีบวกกับคำว่ากาได้คำว่าปีกา คำว่าสีบวกกับคำว่าดาได้คำว่าสีดา คำว่าสาบวกกับคำว่ามีได้คำว่าสามี คำว่านากับคำว่าที รวมกันได้คำว่านาทีเก่งมากค่ะข้อต่อไป ให้เด็กโยงเส้นจับคู่คำที่มีความหมายตรงกับภาพดังตัวอย่างนะคะ ข้อที่1คำว่าผีมา 2สีดา คำที่3ตาสี คำที่4มีกา มาดูคำแรกค่ะ ผีมาตรงกับภาพอะไรคะ ผีกำลังมาวิ่งหนีดีกว่าคือภาพนี้ก็โยงไป คำที่สอง สีดาภาพไหนคะสีดานางสีดาภาพนี้เด็กๆก็โยงไปหานางสีดา ต่อไปคำว่า ตาสีก็โยงไปหาตาสี ดูภาพนะคะ ต่อไป อีกาก็โยงมาหาภาพอีกาก็เป็นอันว่าเสร็จหน้านี้นะคะ อ้าว หน้าที่13ค่ะ หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวเหมือนเดิมค่ะมีดาว3ดวงเด็กๆต้องอ่าน3รอบนะคะรอบแรกอ่านไปแล้วก็ระบายดาวดวงที่1อ่านรอบที่2ระบายดาวดวงที่2อ่านรอบที่3ระบายดาวดวงที่3นะคะ อ้าวคุณครูจะพาอ่านรอบแรกนะคะ ฝาชี มีงา ทาสี กีฬา สีดา คาวี มีนา ตาดี มีกา ยาดี อีกา นาที สามี2 ปี ปีขา มาลี อ้าวจบไปแล้วรอบที่1ค่ะ มาทวนอีกรอบที่2นะคะ ฝาชี มีงา ทาสี กีฬา สีดา คาวี มีกา ยาดี อีกา หน้าที สามี 2 ปี ตีขา มาลีเป็นอันจบรอบที่2นะคะ รอบที่3ให้เด็กๆอ่านเองนะคะ แล้วก็ระบายสีดาวนะ อ้าว ต่อไป ระบายสีคำที่มีสระอาด้วยสีแดง และคำที่มีสระอีด้วยสีเหลือง สระอีคำไหนมีคำสระอี มีสระอีให้ระบายสีเหลือง คำไหน ผสมด้วยสระอาให้ระบายสีแดงนั่นเองค่ะ คำแรกนะมออีมีสระอะไรคะสระอีแสดงว่าต้องระบายสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆก็ระบายสีเหลืองลงไปในคำว่ามีมออีมีนี่เลยนี่เลยนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ กออากาสระอาก็ระบายสีแดง สระอาระบายสีแดงนะคะเด็กๆสระอาระบายสีแดง กออากาสระอาใช่ไหมคะ แล้วก็ระบายสีแดงลงไป เสร็จไป2คำ ต่อไปคำว่าอะไรคะ ยออายาสระอาก็ใส่สีแดงลงไปอีกค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกมากเลย สีแดงต่อไปดออีดีสระอะไรคะสระอีระบายสีอะไรสีเหลืองนั่นเอง เด็กก็ ระบายสีเหลืองนะคะดออีดีสระอีสระอีระบายด้วยสีเหลือง ต่อไป สออีสีสระอะไรคะสระอีระบายสีเหลืองอีกเหมือนกัน ต่อไปปออีปี สระอีสีเหลืองอีกแล้วค่ะ นออานาสระอาสีอะไรคะสีแดงทีนี้ก็ระบายสีแดงทออาทาสระอาสีแดงลออาลาสระอาสีแดง ตออาตาสีแดง ถออีผีสระอีสีอะไรคะ สีเหลืองเก่งมากค่ะสีเหลืองคำสุดท้ายค่ะตออีตีสระอะไรสระอีระบายสีเหลืองเก่งมากๆค่ะเด็กๆเราทำกันได้ไหมคะขอให้เด็กๆตั้งใจและจะอ่านคล่องแล้วก็เขียนได้ คลิปนี้ครูก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบทต่อไปสวัสดีค่ะ